สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมแชมป์จาก EuroHouse นะครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอแพ็กเกจที่อยู่ในรถตัวท็อปอย่าง Maybach หรือ S class นะครับผม เป็นแพ็กเกจที่มีชื่อว่า AIRBALANCE Package นะครับ หรือเป็นแพ็กเกจน้ำหอมภายในตัวรถนะครับผม ซึ่งแพ็กเกจนี้นะครับจะทำให้คุณลูกค้าเพลิดเพลินไปกับการขับขี่ในท้องถนนนะครับผม และยังเป็นแพ็กเกจที่ทำให้กรองอากาศในรถได้ดีมากขึ้นครับผม เดี๋ยวผมพาไปชมกันนะครับว่ารถคันนี้นะครับ ซี แอล เอส คันนี้นะครับที่ติดตั้งแพ็กเกจนี้เข้าไปแล้วจะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวไปชมกันครับ แพ็กเกจนี้หลังจากติดตั้งภายในรถแล้วเนี่ยวิธีการใช้งานเป็นยังไงนะครับ หน้าตาของอุปกรณ์เป็นยังไงนะครับผมเดี๋ยวพาไปชมครับผมก็คืออุปกรณ์นี้นะครับแพ็กเกจตัวนี้เนี่ยจะอยู่ในช่องเก็บของนะครับผมอยู่ข้างล่างนี้เลยนะครับนี่นะครับซึ่งคุณลูกค้าเนี่ยสามารถเปิดปิดนะครับน้ำหอมกรองอากาศแบบนี้ได้ง่ายๆนะครับด้วยที่หน้าจอเลยนะครับเวลาเราเข้ามาที่ช่องการปรับแอร์นะมันก็จะมีให้ดูตรงปุ่มนี้นะครับข้างๆพอเรากดเข้าไปเนี่ยนะครับคุณลูกค้าจะมีการปรับระดับอยู่สามแบบนะครับผมก็คือมีสูงกลางต่ำนะครับผมคือปรับเปลี่ยนง่ายๆทางหน้าจอได้เลยนะครับผมคุณลูกค้าเนี่ยสามารถเปิดปิดระบบกรองอากาศน้ำหอมนี้ได้ง่ายๆนะครับที่หน้าจอเลยแค่กดเข้าไปเพียงครั้งเดียวแล้วก็น้ำหอมตัวนี้นะครับจะไม่มีกลิ่นฉุนจนเกินไปนะครับจนทำให้เวียนหัวนะฮะซึ่งตัวออปชันนี้นะครับจะควบคุมด้วยเครื่องผลิตไอออนนะครับผมที่ทางร้านติดตั้งไปนะครับเป็นของแท้จาก Mercedes-Benz นะครับผม
สำหรับลูกค้า Mercedes-Benz ท่านใดนะครับที่สนใจติดตั้งน้ำหอมเกรดพรีเมียมนะครับก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้ทางที่ Facebook Fanpage หรือ ไลน์ แอดทางร้านได้เลยนะครับ